สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกคู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านพบ พีเอสวีไอนด์โฮเฟ่นเตะสนามอามิเลสสเตเดียม เวลาเที่ยงคืน ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็น PSV ทำได้ดีกว่า โดยชนะไป 1 นัด เสมอกันไป 2 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของจูบาน อาร์เซนอลชนะมา 3 นัดรวด และนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเฉือนชนะลีดส์ยูไนเต็ดแบบหืดจับมา 1-0 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของ PSV ก็ชนะรวดมา 3 นัดรวดเช่นกัน โดยนัดล่าสุดถล่มอูเต็กไป 6-1 ความพร้อมก่อนเกมของจูบาน อาร์เซนอลจะขาดโมฮัมเหม็ดเอลเนนี เอมิลสมิธโร และโอเล็กซานเดอร์ ซินเซนโก พวกตัวเจ็บหน้าเดิม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าอาร์เซนอลจะส่งลงสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู แมตต์เทอร์เนอร์ กองหลังจากขวาไปซ้าย เบนไวท์ ร็อบโฮลดิ้ง กาเบรียลมากันเยต และคิแรนเทียนี กลางคู่ อันเบิร์ตโลกงกา กรานิตซากา กลางรุก ฟาบิโอ วีเอรา ส่วนสามประสานเป็น มาควินยอร์ด เอ็ดเวิร์ด เอ็นเคเทีย รีดเนสัน ส่วนความพร้อมของ PSV จะขาดลุกเดยอง มาโกฟานกิงเคล อิสมาเอลไซบารี ยอเบ้แฟเตเซน สุคุนนอนโซ มาดูเอเก โอลิวิเย่ บอสกายี และมาโรจูเนียที่ยังเจ็บ โห เจ็บเยอะแบบนี้จะไหวไหมเนี่ย PSV 11 ผู้เล่นที่คาดว่า PSV จะส่งลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู วันเต้เบนิสเตส กองหลังจากขวาไปซ้าย ฟิลิป เอมเวเน อันเดร รามันโย อามันโด โอบิสโป ฟิลิปแม็ก กลาง 3 ตัว อิบราฮิม ซองกาเร อิริกกูเตเรส ซาเวีย ซิมอน ส่วน 3 ประสาน โยฮันเนส เฟียมัน โคดี้ กักโป กุสทิล เกมคู่นี้เป็นเกมที่น่าจะสนุกสูสีเป็นอย่างมาก เพราะทั้งสองทีมกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี ชนะรวดมา 3 นัดด้วยกันทั้งคู่ โดยอาร์เซนอลเกมบุกเกมรับก็ยังอยู่ในช่วงที่ดี ส่วน PSV ก็มีเกมรุกที่ดุดันมาก จึงยากที่จะฟันธงว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ แต่เชื่อว่าด้วยคุณภาพผู้เล่นและระบบทีมและมาตรฐานลีกที่อาร์เซนอลดีกว่า จึงมองว่าคู่นี้เป็นอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายเฉือนชนะไปได้2-1ครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ